สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัจจุสู่คนเด้อ พบพ่อนี่เก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนแลงๆ เนาะ มื้อนี้ก็มาบ้านไผ่เนาะ น้องพลอยใส น้องแพรว สบายดีน้องแพรว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตัดต้นมะฮุ่งก็เลยเอามะฮุ่งมาให้เพิ่นตำ คันขายได้ก็ขายเนาะพี่น้อง เก็บยานางก่อน เก็บยานางเมือไว้ เวลาอยากเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ เก็บเอายานาง นี่เรื่องกระเบื้องเขามาเอาหน่อไม้ส่างไผ่อีกแล้วพี่น้อง แกงมื้อน่ะแซ่บแซ่บ กำลังมาฮอดเหล้า เอาไปเผาแล้วก็เกาะเป็นเส้นๆ เนาะ แกงกะแซ่บ ซุปกะแซ่บ บางคนอาจจะสงสัยว่า โอ๊ย มันแตกต่างกับหน่อไม้ไร่กับหน่อไม้อันนั้นจั่งใด มันก็คือกัน แหละก็คือกันอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันจะหวานกว่าเด้ บ้า บ่ได้ได้ แมงหยัง แมงคาโต ขึ้นสูงเลยลิ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สูงไวเลย ไปย่าง
แซ่บได้กิน โอ้ นี่แค่นี้ หลายเลยพูดเห็นไหม นี่ นี่ ก้อนนี่ นี่ เอ้ย ยอดนั่นนะ ไหนเห็นบ่ ค่อยๆ ค่อย
น้ำวายเกาะตาเด้อ
โว้ย บ่ได้อีกโตเลย
ต้องตวับโลดมันจังได้นะ
ไอ้สองโต
ค่อยมันบ่ได้ได้
เบิ่งนะแพรว
มันเหี่ยวใช่มือแล้วอะ
บ่ เอาใส่ถุงเลย
โต้นี่
หนูใส่ถุงน้อย
กินเลยนี่ มาจับมาเลยนี่
โอ้ย หอมมาเลย เนี่ย น้องกับมิว ยาวหลายแล้วมันนี่เนาะ จะยอดใหญ่ๆ เนาะ
นี่ได้แล้ว
จับ
หอม
ยอดใหญ่ๆ เลย โอ้ นี่
ปากเอ้ย ทำเป็นแข็ง
ขึ้นมืดปากไหม ก็แดด
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บ ของโต๊ะ
เอาให้พ่อมึงกินแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่
ที่เห็นไปจังได้ ปอโต
โอ้
เราเสียหญ้าปลูกมันอีกแล้ว โอ้ หล่าเรายังปลูกกุบอยู่เด้
แล้วเราปลูกลองเบิ่งแล้วอะ
เออ สิเป็นหัวอยู่บ่เนาะ
เป็นกับผู้แลปีหน้า
ปีนี้บ่ได้ก้นดอกจังไหนเนาะ ตกแรง
จับกลางคืนยังบ่ได้เลยนะ
จักแล้วเขาไปไหนเนี่ย อืม
พูด
นี่จะเอาเมื่อให้เช้าเชื่อเชื่อเลย
ความดุเหรอ
มันนี่ก็มาเอาเมื่อให้เช้าเชื่อ
ต้นอันนี้แล้วได้นี่ต้นดู กอหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ปลูกเพิ่นปลูกไอ้พี่น้องนี่กู หลายอยู่ มีแต่ยอดมัน
ปล่อยมีบ่
มีแต่ยอดแดงๆพี่น้องเอ้ย
เอาฉันทำมีบ่
แต่ยาว
โอ้ยาวเลยมันสูงพอเนาะ
มันก็เสียดายมันและลำมัน อันนั้น ครับรถ จั่ว
หนึ่งชิ้น
น่ะ
มึงเนี่ยแดงอยู่ทำไมไพ่สั่งไพ่อู้ตัว
แกงหวานหวานทำไมนั่นนะ
หวานเลยแกงมันน่ะเนาะ ต้มแป๊บเดียวหนึ่ง
จ่วยๆ เออ
อืม ก็มันเป็นเข่งไข่นะบอก
เนี่ยมันพลอยเนาะทำไมเนาะ
เนี่ยมันถอยมันอ่ะ
จะเล็บบนนี้เลย
ลองเบิ่งแล้วบ่เผาแล้วก็เกาะ
จักแล้วใครจะจากน้ำ
เอาแล้วก็เกาะ
มันว่ามันติดโหดมันติดหามันก็
บ่งามมันก็ลำบ่ใหญ่แบบนี้
นั่นแล้วมัน บ้านแม่พอโหมหลายดีเนาะอะไรบอกไปเลย แม่คาโป้ง ก็ขังนี่หลายๆเอง
โอ้
พี่น้องแดงจึงครึ่งขึ้นชูงไปเลยเด้อ
โอ้
นี่ยังออกกึบอยู่นี่นี่ นี่ นี่ออกกึบอยู่ก้อนี่
หน่อไม้ส่องไผ่
นี่ออก
น้องแพรวเป็นเด็กถือ
จะเอาคุณบอกก้อนั่นเลย
ไม่อันยอดเดียวค่ะกสิเป็นลมบาบินเลย
ได้ปะ
หนักหนัก
อย่าถืออันจับเอาทงทงอย่าไปถืออันนั้นมันได้
หกหก
มัน
ใครเป็นมุยังได้
นี่มาหวังหันหกหนึ่งฟังนี่
แบกเอา
ลองเบิ่ง
ไปเจียงหญ้าออกคักขนาดเนาะ กระปูก็
ว่าให้เราออก แล้วว่าในตึกกับตึกเราออก
เนี่ยนี่เนาะ
นี่งามเลย
เจ๋ไปเลยเนาะ
นี่คืออาวุธล้ำค่าของข้าใครว่าทันความแต้มเลย
ขายขาย มันขาย
นะ
ยังว่ามันขายก็ยังว่า
เอาบ่ยอดนี่
ฮะ
เพื่อจะยอดโคตรนี่บ่
เออเอายอดกดนะ โอ้ พอแล้วมั้งเนาะ
พอบ่
ไปเชื่อเมื่อยังก็เมื่อเผา
เขาจีเผาเกาะแกงบ่
พระลูกเขาลองเบิ่ง
อันหนึ่งสองอัน
ผูกก็เอาคอ
ทำไมก็นั่งกิน
เอาอีก
ยามนี่ละบ่อึดหน่อไม้กินเนาะ
เอาอันเดียว
ก็จะคายลาปลูก
สิลองเบิ่ง
ปลูกก็ปลูกก็ดี
ก็ปลูกเป็นอีหลีเนาะ
ให้ก็จะหายลาปลูกหายได้ลาปลูกไว้เบิดหาย นี่พร้อมกันเลย
ให้เราปลูกให้นะเจ้าก็ได้เจ้าก็ให้เรากล้าแล้วให้เราบ่ปลูกให้
เอานอกตัวนี้ เนาะ
มันถี่หลายก็เอาอันย้อนออก มันลำน้อยเนาะคะแนนถี่
มันลำน้อย
4 5 6 7 8 ปีเลยมั้งยัง4 5ลำอยู่
อยู่ในนา
เออยับไป
ในนาหันเขาเอาไปแกงท้องเถื่อสามเถื่อเลย
7-8 ปีแหละอยู่ในนาวะอยู่ในนาอยู่บ้านฮะ
ปะ
จะเบิ่งได้จักยอดนะตอนนี้
ก็เยาะใหญ่ขักได้
คายมัน
บ่ได้จักยอด
ตัวไหนอยู่ในกองไม้แห้ง
ช่องยอด
แล้วก็ได้ช่องยอด
ลำประมาณ4ลำ
พอแล้วบ่เอาอีกบ่
เด้ใบยานางมูน้อย ว่าใบยานางมูน้อยเด้เด้
เออนี่เนาะ
ปะ เป็นรีบอยู่
ปลูกไปเบิ่งลูกก่อน
เอาอีกแพรวแพรวเป็นคนถือมัน
แห้งเป็นหลีงาม
รับทราบอยู่ก่อนนี่เนาะป้อเลี้ยงกันคักอะไร
อ๋อเวียนกันงาม
อ่ะ
หากคือง้อญาติเจ้าเพิ่นเลยมาตัดเบิ่ง
อืม
เอาตัวใด
มาหลักเอา
แม่ไหนแม่คาโป้ง
ลายอะไรพี่น้องเลี้ยงรับทราบอยู่
เอาตัวนี้บ่เนาะ
แล้วตัวนั้นแหละมันยังห่างไหมก็ตัวโหดโพเนาะ
อ่า
เอาแพ้วไป
ก็บ่อนเฮาเอาหากะสีนะบ่อนเฮาเอาแต่บิดฮะ
มืดนะเนาะยาวไปเลยเนาะ
อยากเอาฝุ่นแหละมันจะมีใกล้คนนี่
อืม
ใกล้คนตัวนั้น
ไปเด้อนางมิว
ออกมาเด้อ
โอ้โหแล้วมองรถไปแล้ว
อย่าอาทักกระตู้นี่
มาอัดเองไปทางหน้าสิเก็บเอาเดี๋ยวบางหันยานางเบิ่งแพรวเป็นอะไรแพรวนักบ่แพรว
ของว่าให้เอากระสอบผัดเอาอันนี้แม่
ไป
ระวังมันอันนั้นเด้อ
คายหน้าเจ้าเด้อ
ถึงหน้าก็เป็นทาง
ผีมันได้สิได้อันบ่แม่กระสอบ
แบกเอาเนาะ
ว่าบอกให้เอากระสอบแต่ยังเอาถุงยาง
ที่ห้องนี่มือ
หน่อไม้เกิดกำลังน้องแพรว
เอาอีกแม่นาง
เด้สิไปหูดเอาทางหน้านี่
พ่อเลยบ่
บ่สิไปหูดเอาอยู่บังหัน
พูดมองทาง